สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า สวัสดีแฟนเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเร็วไปเร็วนิดนึงเนาะเพราะว่าฟ้าฝนเริ่มจะไม่เป็นใจแล้ว
ใช่แล้ว ค่ะ เรา
วันนี้บรรยากาศดี เราก็มีรถราคาดีๆ มาให้ลูกค้าเนาะ
ใช่
เป็นรุ่นที่ลูกค้าขาเข้ามาดูเนาะ สามารถซื้อสดได้นะ
ใช่แล้ว
ในราคาย่อมเยาจริงๆสำหรับคันนี้เลย
ใช่
Nissan Sunny Neo ค่ะ
คันนี้ค่ะ
ตัวนี้จ้ะเป็นตัวท้ายแตงโม ถ้าใครรู้จักรุ่นของเขานะคะ
ใช่
เขาชื่อ Nissan Sunny เครื่อง หนึ่งจุดหก Nissan Sunny Neo
ค่ะน้องนุ้ย ใช่แล้ว
โอ้โห ลมมาแล้วลมมาแล้ว
ลมแรง
อ่ะ มาตัวนี้นะคะปี
ค่ะ
ศูนย์ห้า เนาะ ราคาพิเศษเท่าไหร่จ้ะพี่ฟ้าบอกไปเลย
ใช่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นค่ะ
เออ
ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ มองหาอยู่รถราคาประมาณแสนต้นๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Nissan Neo ราคาแค่
ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่เลยนะ แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อสดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขาสามารถจัดไฟแนนซ์ได้
จัดไฟแนนซ์ได
ข้ออนุญาตนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้แค่สี่ปีเท่านั้นนะ
ใช่แล้ว
บอกว่าอ่ะมาดูรถเลยมาดูรถเลยมา
ค่ะ ตะกล้องแผ่นด้านหน้านะคะ
นี่จ้ะ ต้องขออนุญาตนะคะ คันนี้เราแจ้งก่อนเลยว่าเราขออนุญาตขายถูกและขายตามสภาพ
ตามสภาพใช่ค่ะน้องนุ้ย
เนาะ อ่ะเราดูให้แต่ว่ายังไงไม่ต้องห่วงเครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอน
ใช่ ถูกต้อง
ปีเก่าแต่ว่าเราดูแลให้เหมือนรถปีใหม่ๆทั่วไปนะคะ
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
ขออนุญาตนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทขายตามสภาพเนาะ
เท่านั้น ใช
อ่ะมาล้อแม็กเป็นล้อแม็กของ
่ นิสสันจากโรงงานเลยจากศูนย์เลยค่ะ
ของศูนย์เลยใช่ค่ะ นะอ่ะมาดูเรื่อยๆสีเดิมไม่ได้ทำสีนะจ๊ะเครื่องพันเครื่องพันหกนะคะลูกค้า
ใช่ถูกต้อง ค่ะใช่ค่ะน้องน้องนุ้ย
อยากแนะนำอยาก present คันนี้เนื่องจากว่าใครที่มีวงเงินหรือว่าตัวเงินจำกัดนะคะแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นลูกค้าขาสามารถตัดสดได้
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่เลย
ซื้อสดได้นะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าจะจัดไฟแนนซ์
ใช
สามารถจัดได้สี่ปีเท่านั้นนะคะ
่ ใช่ค่ะน้องนุ้ย
อ่าบอกก่อนเรามาดูภายในกันนิดหน่อยก่อนเนาะ
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
เรามาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ
อ่าจ้ะ
ขออนุญาตนะคะเน้นย้ำอีกรอบนึงเราขายราคาพิเศษแล้ว
ค่ะ
ขออนุญาตขายตามสภาพนะจ๊ะลูกค้าแต่ว่ายังไงเครื่องต้องใช้งานได้ทุกอย่างต้องใช้งานได้เกียร์ต้องไม่รูดไม่พัง
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
วิทยุต้องใช้งานได้ตามปกตินะคะแต่ว่าอาจจะมีร่องรอยมีอะไรนิดนึงเราก็ไม่ได้เก็บให้นะคะลูกค้าแต่ว่าเรามีการล้างฟอกเบาะฟอกพรมให้ไม่ต้องห่วง
ใช่ ถูกต้อง
เนาะเห็นไหมคะสภาพภายในเขาต่อให้บอกว่าศูนย์ห้าก็
ยังถือว่า
ใช้งานอ่าถือว่ายังดีอยู่
ใช่ยังใช้งานน้อยน้องนุ้ยคอนโซลด้านหน้าต้องดูดูเลยนะคะว่าออปชันมันยังครบแล้วก็สมบูรณ์ดีเลย
ใช่นะคะ
คือใช้งานได้อย่างปกติค่ะลูกค้านะ
เออ เนาะมาเลยหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทสำหรับ Neo ตัวนี้ท้ายแตงโมนะคะ
ใช่ ค่ะน้องนุ้ย
ปีศูนย์ห้าเครื่องพันหกนะ
ใช่ เดี๋ยวลอง
รถยังใช้ได้ แอร์ยังเย็นฉ่ำ
ถูกต้อง เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูด้านหลังนะคะ
เนาะ
ด้านหลังก็กว้าง
อ่ะให้ดูคร่าวๆกันหน่อยนะจ๊ะอยากนำเสนอทั้งสองคันเลย
ใช่แล้วอ้าวดูเลยค่ะ ด้านหลังเป็นไงคะ
มาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะพี่ฟ้าจ๋า
ด้านหลังก็กว้างมากเลยค่ะ ดูนี้ อ่ะ มีที่เท้าแขนเหมือนกันปกติ อ่าสำหรับคันนี้
ค่ะ เนาะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึงนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ